สวัสดีครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับนี่
สวัสดีครับ
ครับผมนี่พลายพรชัยนะครับ ผมวันนี้ถ่ายใกล้ๆครับ ผมดูเนื้อหนังนะครับ หนุ่มหล่อนะครับ วันนี้มาเยี่ยมนะครับ มาเยี่ยมพลายพรชัย ได้ถือโอกาสถ่ายใกล้ๆครับ ผมนี่ครับโอ้โห จักปีแล้วนะมี่สิบสี่
สิบสี่ปีครับ
สิบสี่อะไรไงครับ ครับสิบสี่ปีนะครับ ลูกกี่ตัวแล้วครับนี่
ห้าเชือกครับห้าตัวแล้ว
ลูกห้าเชือกแล้วนะครับ ผมงาก็ประมาณ เก้าสิบเซนนะพี่เนาะ
ได้สิบสิบแปดสิบเก้าสิบ
ได้ เก้าสิบแล้วนี่เก้าสิบเซนได้นะครับ ผมงาก็ เก้าสิบเซนนะครับ ลักษณะสวยนะครับพลายพรชัยนะครับพ่อพันธุ์ของเรา วันนี้ได้ถ่ายใกล้ๆให้แม่ เอฟ ซี ได้ดูกันครับ ผม ถ่ายกันใกล้ๆนะครับ เนื้อหนังดีมากนะครับ ผม ผมจะขอซื้ออยู่นะครับ แต่ว่ายังไม่มีคะแนนนะครับ คะแนนยังไม่พอ <laughs> พี่จะไปขายให้นะครับ ผม นี่ครับข้างหน้านะครับ ข้างหน้า
ตอนเล็กจะเอาไปไปทำพ่อพันธุ์
<laughs> เอ่อเป็นลูกชายของพ่อพลายเบิร์ดแล้วก็แม่วันเพ็ญใช่ไหมนะนาเม
ใช่ครับ
พ่อพลายเบิร์ดกับแม่วันเพ็ญนะครับ ผมก็เป็นลูกตัวตัวที่เท่าไหร่ของวันเพ็ญฮะนาเมฮะ
ตัวที่สาม
ตัวที่สามของแม่วันเพ็ญนะครับ ผมแม่วันเพ็ญก็ยังสาวยังอ้วนอยู่นะครับอ้วนตึ๊บเลย นี่เป็นลูกชายพลายเบิร์ดกับแม่วันเพ็ญนะครับ ผมอายุสิบสี่ปีนะครับ ลูกห้าเชือกนะครับ ผมคลอดแล้วหนึ่งนะพี่เนาะ
ถอดแล้วหนึ่งยังท้องอยู่สี่
คลอดแล้วหนึ่งเชือกแล้วก็ยังท้องอยู่สี่เชือกนะครับ ผมนี่ก็ พ่อพลายพรชัยนะครับ ผมกินง่ายครับ กินง่ายครับพลายพรชัยนี่ครับรอครับหนุ่มรออีกหนึ่งเชือก อนาคตไกลนะครับ ผมนี่ผมจะ ถ้าผมถูกรางวัลนะครับ ผมนี่ผมจะซื้อวันนี้ผมจะไปหาซื้อรางวัลกับคุณพิสารอยู่นะครับ ผม น้องนาตยาพิวาสนาแล้วก็จะถือแล้วก็จะมาซื้อเอานะครับ
คือทีละใบจะถูกบ่เนาะ คือทีละสองใบสี่ใบนั่นเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยววันนี้จะซื้ออีกหนึ่งใบครับผมนะ ซื้อหนึ่งใบนะครับ ผมจะซื้อลอตเตอรี่แล้วก็จะซื้อลอตเตอรี่แล้วผมจะมาซื้อเอานะครับ <laughs> สูงประมาณเท่าไหร่ครับพี่ฮะ สองเมตรกว่าแล้วเนาะ
เกือบสามแล้วนี่เกือบสามแล้ว
เกือบสามเมตรแล้วเนี่ยนะ สูงใหญ่นะครับ เนื้อหนังนี่หนาปึ๊กเลยครับ เป็นลูกชายพลายเบิร์ดกับแม่วันเพ็ญนะครับ อยู่กับพลายพรชัยนะครับพ่อพันธุ์อีกหนึ่งเชือกนะครับ ตอนนี้ยังท้องอยู่สี่เชือกนะครับ ผมก็พลายพรชัยก็มีช่องเหมือนกันนะครับ ผมช่องพลายพรชัยแอนน้ำตาลนะครับ ผมตอนนี้ยอด subscribe ก็ เจ็ดร้อยกว่า subscribe แล้วนะครับ ผมแม่แม่ เอฟ ซี จะดูความน่ารักของน้องตัวเล็ก หรือแม่วันเพ็ญน้องเมย์ก็เข้าไปดูได้นะครับ ที่ช่องพลาย
ผ่อนใช่
พรชัยแอนน้ำตาลนะครับ มีลูกช้างเล็กๆสามสี่เชือกนะครับ น่ารักน่ารักนะครับ เข้าไป subscribe ดูได้นะครับผม แล้วก็มีน้องน้องสา มีแม่วันเพ็ญมีน้องเมย์ แล้วก็ลูกสาวของน้องเมย์อีกนะครับ แล้วก็ตัวเล็กอีกสามเชือก เข้าไป ดูได้ครับผมเข้าไป subscribe กดติดตามได้นะครับ ผมนี่ครับ ไม่กลับสุรินทร์เนาะพี่เนาะ
ยังครับยังตอนนี้ยังไม่พร้อมครับ
ไม่กลับนะครับไม่กลับไม่พร้อมนะครับ ตอนนี้อยู่กับน้องใหม่ไปก่อนนะครับ ผมถ้า ผมไม่ให้กลับหรอกครับ ผมจะซื้อไว้เลยครับ ผม
เราเราไปฝากควันเล็กเลี้ยงครับ
<laughs> จะซื้อไว้เลยนะครับ ผมจะซื้อไว้เลย
เอ๊ะ
พูดเล่นนะครับแม่ๆครับ คะแนนจะซื้อกับข้าวก็ยังไม่มีแล้วครับจะไปซื้อช้างเขาแล้ว <laughs> พูดเล่นกันสตลกครับพี่ อันนี้ก็เป็นได้ไม่ได้ถ่ายใกล้ๆให้ดูนะครับหล่อมากนะครับพลายพรชัยนะครับ ผม นี่ครับ สิบสี่ปีแต่ตัวโตมากเลยครับ เนื้อหนังนี่หนาปึกเลยครับ ผม เป็นช้างสมส่วนนะครับ เป็น ลักษณะดีมากนะครับ ข้างหลังเนื้อหนังนะครับ ขาใหญ่ นี่นะครับ ขนาดอายุสิบสี่ปีงาขนาดนี้นะครับ ถ้า ยี่สิบปีจะโตขนาดไหนนะครับ ลูกชายของพ่อเบิร์ตนะครับ กับแม่วันเพ็ญนะครับ ผมนี่สุดหล่อ อีกหนึ่งเชือกนะครับ ผม ก็ หล่อมากๆครับ ผมพลายพรชัยนะครับ สามารถ subscribe กดติดตามได้นะครับ ผม ที่ช่อง พลายพรชัยแอนน้ำตาล มีเจ้าตัวเล็กๆหลายเชือกครับ อยากกินบางนัดที่ได้หลายมือไหมบางนัดที่แบบมือสองมือบ่กินอีก
มันบ่หวาน เหี่ยวดิ
เออ กินเหี่ยวๆไหม นี่นะครับ โอ้
บางบุเคี้ยวกินดีไหมจังวะ
นี่ครับ สูงนะครับ สูงใหญ่มากเลยครับหล่อมากครับ วันนี้ถ่ายใกล้ๆให้ดูกันเลยนะครับ อ่ะฝากเลยพี่ฝากช่องเลย
ครับสวัสดีครับ ฝากช่องพายพรชัยน้ำตาลด้วยนะครับ
ครับผม เข้าไป subscribe กดติดตามสั่นกระดิ่งได้นะครับผม
ใช่ ครับผม
ไปดูช้างตัวเล็กๆ น่ารักน่ารักอีกหลายเชือกอยู่ครับผมครับ
หลายเชือกครับครอบครัวพายพรชัยมีเยอะครับ
ครับผมมีเยอะครับนี่ครับ ก็ อย่าลืมเข้าไป subscribe นะครับ ขอบคุณครับ
ครับ ครับขอบคุณครับ
ครับผม นี่ก็เป็นพี่สาวของพรชัยนะครับ ผมเป็นพี่สาวของ พลายพรชัยครับ ผมนี่ก็น้องใหม่แฟมิลี่นะครับ ผมอ้วนมากนะครับ ผม สงสัยจะได้น้องมั่งครับ ผม ผสมพันธุ์มาแล้วนะครับ ก็ รอดูอาการอีกหนึ่งเดือนนะครับ ผม โอ้ย ขอโทษครับขอโทษโอ้ย นี่ก็น้องใหม่นะครับผมก็อาบน้ำเพิ่งเสร็จนะครับอาบน้ำเสร็จแล้วก็ ให้กินหญ้ากินอะไรครับทำความสะอาดเรียบร้อยครับที่หลับที่นอน ลูกสาวคนสวยครับพี่สาวของน้องเอ่อของพลายพรชัย นะครับผมก็ตัวโตมากนะน้องใหม่ตอนนี้ก็ รอดูว่าจะได้น้องอีกหรือเปล่านะครับผสมมาแล้วนะครับผมก็เป็นพี่สาวนะครับพ่อเดียวกันกับพลายพรชัยครับผม อ้วนครับเนื้อหนังสวยเลยตอนนี้สงสัยจะได้น้องครับผม รอลุ้นอีกหนึ่งเดือนก็คงจะรู้ครับผมว่าจะได้น้องหรือไม่ได้น้องเนาะ ก็ขอให้ได้ครับผม นี่ครับน้องใหม่แฟมิลี่ครับเจ้าของช่องนะครับผมอายุสิบเก้าปีครับผม เป็นพี่สาวของพรชัย อายุสิบเก้าปี ตัวโตแล้วนะครับ น้องใหม่ก็ลูกหนึ่งเชือกแล้ว แต่ว่าลูกเขาเสียไปนะครับผมก็ทับใหม่แล้วนะครับผมก็รอดูว่า จะได้น้องอีกหรือเปล่านะครับผม <coughs> ก็อยู่ที่หมู่บ้านชาวเขานะครับน้องใหม่ อ้วนมากนะครับผมเพิ่งไปอาบน้ำมานะครับเพิ่งไปอาบน้ำอาบท่ามา ก็ อ้วนครับ รู้จักร้อนนะครับถ้าร้อนก็จะถอยไปเข้าร่มที่นู่นครับข้างในข้างหลังนู่นนะครับผม พอร้อนแดดก็จะถอยเข้าไปช่วงเช้าจะมีแดดขึ้นมาฝั่งนี้นะครับผม พอประมาณสิบโมงก็จะไม่ร้อนแล้วนะครับผม ก็แดดมาแบบนี้ก็ดีเหมือนกันครับจะได้ฆ่าเชื้อนะครับพวกเอ่อ ฆ่าเชื้อแบคทีเรียพวกนี้นะครับผมเพราะว่าน้องช้างก็ นอนกินอยู่ตรงนี้นะครับก็จะได้ฆ่าเชื้อด้วยนะครับผม เพราะว่าแสงแดดเข้าถึงนี่จะดีต่อสุขภาพของช้างครับผม นี่ครับดูความอ้วนนะครับผม ดูความอ้วนสมบูรณ์นะครับผมนี่ครับ อ้วนมากนะครับสงสัยจะได้น้องนะครับผม อ้วนตัวโตขึ้น ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดติดตามสั่นกระดิ่งให้น้องใหม่ Family ด้วยนะครับผม ตอนนี้ก็ ในแฟนเพจก็มีนะครับเพจ Facebook ก็น้องใหม่ Family เหมือนกันนะครับใน TikTok ก็น้องใหม่ Family นะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม Subscribe กดติดตามให้น้องใหม่ Family ด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับน้องใหม่ Family นะครับ พี่สาวของพลายพรชัยนะครับ อายุสิบเก้าปีครับผม พลายโอ้ย พังน้องใหม่ครับผม อายุสิบเก้าปีครับ ตอนนี้ก็ผสมมาแล้วครับ รอดูว่าน้องจะท้องหรือเปล่านะครับ รอดูอีกสักเดือนนึงเดี๋ยวก็รู้ครับผม แต่ว่าผมก็มั่นใจอยู่นะครับผม เพราะว่าน้องอ้วนขึ้นอะไรหลายๆอย่างก็แปลกขึ้นกว่าเดิมนะครับผมก็รอลุ้นกันไป ก็ถ้าท้องก็ถือว่าวาสนาเรามีครับผม ถ้าก็แล้วแต่บุญพาวาสนาส่งครับผม ถ้าบุญพาวาสนามีก็ก็คงได้อีกครับผม อ้วนมากนะครับน้องใหม่ ตัวก็สูสีกันกับพลายพรชัยนะครับ แต่ว่าอีกปีสองปีพรพลายพรชัยก็คงจะโตกว่าน้องใหม่เยอะครับผม เพราะว่าเป็นช้างพลายเนาะโตเร็ว ส่วนน้องใหม่ก็เป็นช้างพังเนาะก็อาจจะโตได้ไม่เท่าตัวผู้นะครับผมพลายอีกสองปีนี่รอดูพลายพรชัยครับ ตัวใหญ่มากๆเลยครับผมขอบคุณแม่ เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ทุกๆกำลังใจนะครับผมขอบคุณที่เอ็นดูน้องใหม่แฟมิลี่นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดติดตามให้น้องใหม่ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับน้องใหม่แฟมิลี่นะครับแล้วก็พลายพรชัยด้วยนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามสั่นกระดิ่งนะครับ แจ้งเตือนเพื่อเราจะได้มีกำลังใจทำคลิปนะครับ ให้กับแม่ เอฟ ซี ได้ดูกันนะครับ คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับ